สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ พี่น้องสายกัดพี่น้องสายทุบทุกท่านครับ ที่มารับชมนะครับช่อง YouTube จิ๊บ ศ.ศักดาฟาร์มนะครับผม กะวันนี้ก็มาพอกันในวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม กะสำหรับวันนี้ครับ กะสิมี อัปเดตนะครับ การส่งไก่นะครับ เพราะว่าก็มีพี่น้องนะครับมีพี่น้อง โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ได้ปิดนะครับได้ปิด ไก่รุ่นไปนะครับแล้วก็ไก่สาวนะครับ เป็นทายาทของเจ้าเหลืองสลัวนะครับที่จะทำการจัดส่ง ในช่วง หกโมงแลงนะครับประมาณห้าหกโมงแลงนี่แหละนะครับ ช่วง ส่งกับทีมงานแชมป์ส่งไก่ชนทั่วประเทศนะครับ ก็มีตัวใดนั่นนะครับเดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้อง เฮารับทราบกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ก่อนอื่นนะครับก็สิขอพูดถึงอัน การ ผสมไก่นะครับผสมไก่แบบสไตล์ของผมเองนะครับว่าผสมแบบใดนะครับ ว่าผมมีการผสมแบบใดแน่นะครับ คือผมสิเฮ็ดไก่นะครับผมสิเฮ็ดไก่เอ่อค่อนข้าง สิเฮ็ดไก่แบบว่าเลือด แบบว่าสายพันธุ์นี่ เอ่อ ค่อนข้างสิแบบว่าเชิงชนสิบ่หนีกันนะครับคือว่าง่ายๆคือไก่ลงเรานะครับไก่ลงเราก็หมายความว่า บ่ให้เลือดมันห่างออกกันหลายนะครับบ่ให้ห่างออกหลายชั้นนะครับพอห่างออกไปสัก สมมุติว่าเรามีพ่อไก่อยู่ตัวหนึ่งนะครับเก่งๆนะครับพ่อไก่อยู่เก่งๆอยู่ตัวหนึ่งนี่นะครับเฮาสิ เฮาสิเอ่อ อนุรักษ์ ทั้งสีสันทั้งเชิงชนทั้งสไตล์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้มันเป็นเอกลักษณ์ของพ่อไก่ตัวนี้ไว้ ตลอดไปนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับคือผมก็ เอ่อเอามาผสมกับไก่ตัวเมียเนาะนะครับมีพ่อไก่เก่งอยู่ตัวหนึ่งเอามาผสมกับตัวเมียแล้วพอได้ลูกสาวออกมา ลูกสาวออกมาปึ๊บ ผมก็ สิเก็บตัวเมียไว้อีกนะครับเก็บตัวเมียไว้ บาดที่นี้ พอได้ตัวเมียออกมาแล้วนี่เก็บตัวเมียไว้แล้วเป็นใหญ่เป็นสาวขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ก็สิเอาตัวผู้ตัวอื่นมาสมอีกเด้นะครับมาสมกับลูกเขา พอได้ลูกปึ๊บ ผมสิเอาเอ่อ ลูกตัวเมียของ เอ่อ ลูกตัวเมียนี่มามาย้อนมาย้อนมาผสมกับอันพ่อไก่อีกนะครับพ่อกับพ่อไก่อีกนะครับเอาคือว่าเอาเอาหลานผสม ตานะครับ ตาผสมหลานนะครับ ก็คือสิเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดให้ไก่นี่ สายเลือดนะครับสายเลือดนี่บ่หนีห่างกันนะครับพอ ห่างกันออกไปชั้นสองชั้นก็สิเอาวกเข้ามาวน ผสมกับสายเก่านะครับซึ่งสายพันธุ์ที่ ผมพูดอยู่นี่ก็คือหมายถึงเจ้าเข้ากระทืบหลังแล้วก็เจ้าเหลืองสลัวนะครับ คือบ่เฮ็ดให้ คือข้อดีมันก็สิเฮ็ดให้เชิงชนนี่บ่ต่างกันนะครับบ่ห่างนะครับบ่ห่างเรานะครับผม อันนี้ก็คือการเฮ็ดไก่สไตล์ของผมนะครับถ้าเฮ็ด ผู้บางบางคนบางท่านนะครับก็แล้วแต่จินตนาการนะครับบ่มีผิดบ่มีถูกดอกนะครับการเพาะผสมไก่นี่นะครับ แต่ว่าของผมนี่ เอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์เชิงชนสิสไตล์คงเดิมนะครับสำหรับเจ้าเข้ากระทืบหลังสิเป็นไก่เอ่อ คุ้มนะครับ คุ้มบนนะครับ คุ้มบนหัวอยู่หลังนะครับ สปีดขาดีนะครับสำหรับเข้ากระทืบหลังแล้วก็เหลืองสลัวสิเป็นไก่แข่งโซโล่นะครับสิเป็นไก่แข่งโซโล่เป็นแข่งไก่รั่วนะครับ ซึ่งผมเอาสองสายนี้นำเข้ามาผสมกันแล้วนะครับ ก็ในตอนนี้ก็คือเป็นเข้ากระทืบหลังบวกเหลืองสลัวนะครับ ที่แบ่งให้พี่ให้น้องไปนะครับ ในชุด แรกๆนะครับ เป็นสายเข้ากระทืบหลังกับสายเหลืองสลัวนะครับ ไก่เชิงบนแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือสไตล์การเพาะนะครับของจิ๊บ ศ.ศักดาฟาร์มนะครับ แล้วก็สำหรับพี่น้องนะครับ ที่คอมเมนต์ว่าสุ่มอยู่ไสฟาร์มอยู่ไสนะครับ ผมก็บอกเกือบทุกคลิปแล้วนะครับกับคลิปนี้ก็สิมาบอกอีกนะครับ ที่ตั้งของสุ่มก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สนใจจังไดก็โทรเข้ามาสอบถามเบอร์ผมได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า นะครับผม ก็ยินดีนะครับยินดี พูดคุยกันนะครับบ่บ่ได้แบ่งปันก็โทรมาเล่นมาคุยกันก็ได้นะครับ เพราะว่าเฮามันคอไก่เชิงนะครับคอไก่ อ่าเราปลาก๋อยนะครับ สายพันธุ์ ดีๆราคาหลากหยานะครับผม บ่ บ่เฮ็ดตามสายดัง ผมมักสวนกระแสนะครับ แต่ว่าสายผมก็ บ่เพี้ยนจากสายดังแน่นอนล่ะนะครับผมอันนี้ก็บ่ได้ว่าคุยดอกนะครับ พี่น้องหลายท่านหลาย หลายหม่องหลายบ่อนก็สิว่า มีแต่มานั่งเว้าสิบ่เห็นไก่จักเทื่อนะครับ ไก่ก็เพื่อผมก็ชี้แจงไปแล้วนะครับ อยู่ทางให้เขามาเบิ่งทางไลน์นะครับ เขามาเบิ่งทางไลน์เพราะว่าเพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่าผมเอาลงในช่อง YouTube จังซี่นี่ ก็จังถ่ายไก่ให้พี่น้องเบิ่งจังซี่นี่นะครับสิไปแย่งเบิ่งไก่จังซี่ช่อง YouTube ผมอาจสิถูกปิดนะครับ เพราะว่ากฎ กฎทาง เอ ไอ ผู้บางคนก็บ่ทันเข้าใจนะครับผู้บางคนก็บ่ทันเข้าใจว่ากฎทางช่อง YouTube ที่เพิ่นมีกฎเกณฑ์จั่งใดแหน่นะครับ เอ่ออันนี้ก็ให้เข้าใจนำแหน่ก็แล้วกันนะพี่น้องครับจังไดก็เข้ามาเบิ่งทางไลน์ครับ ศูนย์ หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า นะครับบ่ว่าสิเป็นไก่สาวนะครับไก่สาวไก่ แม่สาวพร้อมไข่ไก่รุ่นนะครับก็ก็โทรเข้ามาสอบถามก็ได้เบอร์เดียวกันนี่แหละครับแล้วก็ไลน์อันเดียวกันนะครับ แอดไลน์อันเดียวกันนะครับบ่มี ไอ ดี นะครับเข้าไปแล้วก็กดเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับเข้าไปค้นหาเพื่อนแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ก็ใส่เบอร์ผมเข้าไปสิเด้งขึ้นเลยนะครับสิเด้งขึ้นของผมเลย กลับมาอัปเดตครับ เอ่อไก่ไก่สาวนะครับตัวแรกนะครับผมที่จะส่งมานี่ก็คือเป็นของ เอ่อคุณพ่อทั้ง กาญจนบุรีนะครับเพิ่นก็ได้เอาไก่หนุ่มไปประมาณสามตัวแล้วนะครับสามตัวแล้วก็อยากได้ตัวเมียไปเพาะนะครับไปเพาะไปฟักคือเพิ่นว่าตอนนี้เพิ่นก็ใส่ตัวเมียพม่าฟักอยู่นะครับก็อยากได้แม่เชิงนะครับไปฟักนะครับ อันนี้ก็คัดให้นะครับรอยใหญ่ๆรอยงามๆครับไก่สาวตัวนี้เป็นลูกเจ้าเหลืองสลัวนะครับ ลูกกัดลูกเชิงบนบ่ต้องห่วงนะครับลูกกัดลูกเชิงบนบ่ต้องห่วงนะครับเอาไปแล้วก็ ขอให้ใจลูกใจหลานออกมาเก่งๆนะครับ คุณพ่อทั้งอำเภอเมืองกาญนะครับ อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับผมทั้งทั้งเมืองกาญนะครับผม ก็เคยใช้บริการกันมากอะหลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับ อันนี้ก็ โอ้สุดยอดนะครับจิตใจเพิ่นนี่สุดยอดนะครับ อ่าก็ขอขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อทั้งเมืองกาญนะครับ ผมก็ขอให้เอ่อเอาไปแล้วออกแม่แพร่พันธุ์นะครับเอ่อใจลูกมีผลงานนะครับสำหรับลูกสาวเจ้าเรืองสลัวตัวนี้นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณหลายๆครับผมคุณพ่อทั้งเมืองกาญนะครับ ตัวต่อมากะของเอ่อ คุณพ่อเรื่องเดชทั้งร้อยเอ็ดนะครับผมทั้งร้อยเอ็ดเท่านะครับ ก็อยู่บ่ไกลกันนะครับก็ทำการจัดส่งวันนี้คือกันนะครับเป็นรอบคิวจัดส่งวันนี้คือกันเอ่อเป็นไก่ รุ่นหกเดือนนะครับเข้าเจ็ดเดือน หกเดือนเกือบสิเข้าเจ็ดเดือนแล้วนะครับเป็นลูกเจ้าเหลืองสลัวตัวนี้ผมบ่เคยเห็น นะครับเป็นร้อย บ่เคยเห็นก็หมายความว่าผมบ่เคยเห็นเตะเห็น เห็นตีนะครับ ถ้าเห็นแล้วผมก็บอกว่าเห็นนะครับเพราะว่าผมบ่เป็นคนเล่นไก่ผมบ่บ่มีสิทธิ์สิมากักไก่ดีบ่ดีอยู่แล้วนะครับอ่าตัวดี ผมเห็นแบ่งพี่น้องนะครับตัวบ่ดีถ้าผมเห็นแล้วผมบ่เอามานำเสนอดอกนะครับอันนี้ผมบ่เห็นนะครับคือคือว่าถือว่าเป็นไก่วัดดวงนะครับผมรุ่นหกเดือนนะครับรุ่นหกเดือนคุณพ่อเรื่องเดชนะครับทั้ง ร้อยเอ็ดนะครับผมก็ตัวนี้นะเป็นไก่ถ้าเต็มโค้งก็ประมาณ สองแปดนะครับสองกิโลแปดเลยนะครับตัวนี้ อ่าร้อยมาตรฐานร้อยดีนะครับร้อยมาตรฐานร้อยดีเป็นสีประดูนะครับสีประดูเพิ่นก็ได้เห็นรูปเห็นหยังไปแล้วล่ะนะครับทั้งไล่นะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับเอาไปรออายุจักประมาณออกพรรษานะครับน่าสิได้เริ่มลูบน้ำทำเนื้อทำโตนะครับ ชุดนี้นี่เป็นเป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นไอเป็นรุ่นที่ผมแบ่งที่แรกก่อนที่เข้าหน้าฝนนะครับเป็นก่อนที่เข้าหน้าฝนที่แบ่งให้พี่น้องไปไล่หมองไล่บอลนะครับเป็นลูกหนึ่งสลัวอ่านะครับก็ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อเรื่องเดียดนะครับเอาไปแล้วก็ขอให้มีผลงานนะครับกับไก่นมลูกเจ้าเหลืองสลัวครับผม อ่าต่อมานะครับเป็นของคุณพี่คุณพี่อ่ำนะครับอันนี้เป็นลูกค้า วี ไอ พี นะครับลูกค้า วี ไอ พี นะครับ อ่าซื้อกันซื้อขายกันจนโอ้ตอนนี้จนนับโตบ่ได้แล้วนะครับเพิ่นนี่จักเอาไปดีบ่ดีบ่ฮู้นำเพิ่นละนะครับเพิ่นเอาอย่างเดียวนะครับก็คือ ผลงานนะครับก็ มันบ่งบอกอยู่แล้วนะครับก็ ตัวนี้นะครับเป็นลูกเจ้าดูสลัวบาดที่นี่นะครับเป็นลูกดูสลัวซึ่งดูสลัวนี่สิเป็นสิเป็นทายาทเจ้าเหลืองสลัวนะครับ ลูกดูสลัวบอกแม่เท่าโหดนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่เคยเห็นแม่เท่าโหดผมเตะนะครับ รั่วตึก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 นะครับขึ้นเตะนี่บุ๊บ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 อยู่ในหลังเลยนะครับลูกแม่เท่าโหดแม่นี่นะครับ เอ่อเพิ่นเดเอาไปสามตัวนะครับตัวผู้สองตัวเมียหนึ่งนะครับการที่ทำการจัดส่งให้มื้อนี้นะครับเป็นไก่รุ่นสามเดือนเข้าสี่เดือนส่งในกล่องเดียวกันนะครับถ้าส่งหลายกล่องก็ค่าส่งอาจสิเพิ่มขึ้นนะครับเฮ็ดให้เฮา เอ่อเปลืองค่าใช้จ่ายไปอีกนะครับถ้าเอาสามเดือนก็ประมาณสามตัวนี่สามตัวถึงสี่ตัวอาจสิส่งได้นะครับส่งได้อยู่นะครับถ้าใหญ่กว่านี้ไก่มันใหญ่เนาะนะครับมันอึดอัดมันก็สิส่งยากนะครับลำบากนะครับ อันนี้ก็ส่งให้พี่อ่ำทั้งจังหวัดเลยนะครับอำเภอทาลีจังหวัดเลยนะครับเจ้าประจำเลยนะครับเจ้าประจำก็ขอขอบคุณหลายๆครับพี่อ่ำนะครับผม ถ้าได้เห็นคลิปนี้ก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับ เป็นทายาทเจ้าดูสลัวนะครับ สีเทานะครับ ตัวผู้สีเทาสองตัวเทาแข้งดำเทาแข้งเหลืองตัวหนึ่งแข้งดำตัวหนึ่งนะครับ เอาไปแล้วขอให้มีผลงานนะครับ มีผลงานทุกชุดนะครับ เพิ่นเพิ่นมักสายเข้ากระทืบลังหลายนะครับ สายเข้ากระทืบลังนะครับ ผมก็เอามาพากับสายเหลืองสลัวนี่บ่พลาดแน่นอนละนะครับ ชุดนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม ก็สุดท้ายนี้ครับก็สิมาอัปเดตนะครับไก่สาวนะครับก็ยังเหลือแบ่งนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากได้ไก่สาวไปปล่อยนะครับในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ไปผสมนะครับ ช่วงนี้พร้อมผสมหมดสุโตนะครับรอยไงพร้อมนะครับไก่สาวนี่นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับแต่ก่อนหน้านี้ผมเคยลงแบ่งเมียละสิบเก้าใบแดงนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็มันพร้อมไข่นะครับรอยไงรอยงามนะครับมันเต็มสาวแล้วนะครับ ผมเปิดแบ่งเมียละสองใบเท่าพร้อมส่งนะครับ สองใบเท่าพร้อมส่งจังไดก็โทรมาสอบถามได้ครับ เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า แล้วก็ แอดไลน์มาเบอร์นี้แหละครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ